สวัสดีค่ะ พบกับ Hatyaicity Channel ค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ โดยสำนักสาธารณสุขนะคะ และสำนักปลัดเทศบาลค่ะ ออกทำความสะอาดนะคะ ล้างตลาดสดภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ เนื่องด้วยจากมีการพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ และประกอบกับในส่วนของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของเรานะคะ มียอดผู้ติดเชื้อสะสมเป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากที่มีการประกาศปิดตลาดนะคะ โดยนะคะเราได้ทำการปิดตลาดไป สิบสี่ จุดด้วยกันค่ะ เริ่มจากนะคะตลาดสดพลาซ่า หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ตลาดริมทางรถไฟค่ะ ตลาดทัวร์รัถการ ตลาดหมอถัดค่ะ ถนนประธานอุทิศ ซอยนำดี ซอยสังกะสี ซอยแม่เทียบ ซอยไทยพาณิชย์ ถนนมนตรีหนึ่ง ถนนมนตรีสองค่ะ ถนนถัดอุทิศค่ะ ถนนรักการนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้ามัสยิดปากีสถาน หาดใหญ่จนถึงแยกโรงแรมทัวร์ทั้งสองฝั่งค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือถนนภูลสุวรรณนั่นเองค่ะ
กราบสวัสดีพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านพลตำรวจโทสาครทองมุณี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับ ได้เข้ามาช่วยร่วมกันรณรงค์นะครับทำความสะอาดในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับที่มีการกระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือ สิบเก้า นะครับย่านในตลาดพลาซ่านะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราพร้อมด้วยทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ก็พร้อมป้องกันนะครับ แล้วก็รับการยับยั้งนะครับ การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งณวันนี้ได้ขยายเป็นวงกว้างพอสมควร เราอยากขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ ร่วมกันนะครับ ทุกคนต้องร่วมกันป้องกัน เพื่อหยุดการแพร่กระจายไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ แล้วก็อย่ากังวลในเรื่องการที่จะเปิดเผยข้อมูล ในเรื่องการที่เรามีความเสี่ยงนะครับ เราจะได้ช่วยกันป้องกันนะครับ เรามีมาตรการจากทางสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดนะครับ และเทศบาลนครใหญ่ร่วมกับสาธารณสุขนะครับ พร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ขอเชื่อมั่นครับว่าพวกเราจะต้องฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันได้แน่นอนครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ อยากให้ประชาชนชาวเทศบาลนครหาดใหญ่ทุกท่านนะคะ ช่วยกันนะคะ โดยเฉพาะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองค่ะ รักษาระยะห่างค่ะ ใส่แมสเป็นประจำนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ